มาเด้อจ้า มากินแหนมยายแหนวคนสวยห่อละสิบบาท มากินส้มตำครกละสามสิบบาท น้ำปลาร้าแซ่บๆน้ำปลาร้าต้มสุกแล้วค่ะยายแหนวคนสวยเฮ็ดเองค่ะ มาจ้ามาเปิดร้านส้มตำค่ะ มินิมาร์ทเล็กๆนะคะ มาจ้ามานี่ค่ะ สดใสสับสาทุกสิ่งทุกอย่างค่ะผักค่ะ มีบะเขือเทศน้ำร้อยน้ำเอาลองลองอยู่นี่ค่ะ เออมะเขือเทศบ่แพงหรอกค่ะ โลละเกือบร้อยพุ่นละค่ะ <laughs> มาจ้ามามากินกับยายแหนวคนสวยเด้อค่ะร้านมินิมาร์ทเล็กๆค่ะ แต่อาหารตามสั่งก็มีคือเก่าค่ะ ค่ะ โทรสั่งได้เบอร์เดิมค่ะ ขอบคุณนะคะลูกค้าที่รัก แหนมห่อละสิบบาทยายแหนวคนสวยทำเอง หนังก็หั่นเองค่ะ มาค่ะมา แซ่บๆค่ะ มาค่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะ อืมชุ่มชื่น รื่นรมย์ ทำร้านใหม่ค่ะ ร้านส้มตำค่ะตรงนี้ ร้านอาหารตามสั่งอยู่โซนโน้นค่ะ โซนโน้นนะคะ อ่า อันนี้ข้างในที่นั่ง นั่งกินข้าวกินส้มตำตรงนี้ได้นะคะ อ่าพาทัวร์ร้านนี่ มินิมาร์ทเล็กๆนี่หม้อหุงข้าว อ่า อ่าที่นั่งโซฟา ค่ะ อ่า นี่ค่ะนะคะ ออกมานี่ออกมานี่ออกมานี่ก็มีที่นั่งกินส้มตำกันค่ะ มุม มุมนี้ ตู้นี้ยังไม่มีอะไร ออกไปทางนี้นะคะ อันนี้เป็นร้านอาหารตามสั่งค่ะ ของยายแหนวคนสวยนะคะ นี่โซนนี้โซนนั้นเป็นที่ล้างชาม อ่างล้างผักบ้างอะไรบ้างก็ได้นะคะ โอ้ย แกงหน่อไม้ไว้อยู่ <laughs> ลืม จะเอาไปทำบุญตอนเพลน โอ้ย ปุ๊บปุ๊บเลย เออเหอ ปุ๊บปุ๊บเลย แกงหน่อไม้ค่ะ เฮ้ย เสร็จแล้ว ค่ะ อันนี้แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้สด จะไปทำบุญน้ำค่ะ ค่ะทำบุญคือไปเพศเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ